สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ และรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องรายการดีๆ มีสาระและมีความรู้นะครับ หลายๆท่านนะครับผมคงจะ พอทราบข้อมูลมาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ การช่วยเหลือและเยียวยาผ่านสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ซึ่งรอบนี้ เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดในรอบที่ 3 กันแล้วนะครับ หลายๆภาคส่วนนะครับผมรวมถึงทางภาครัฐได้ออกมาตรการมาช่วยเหลือเยียวยา หลากหลายมาตรการ และหนึ่งในนั้นก็คือมาตรการเยียวยาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ในส่วนของมาตรการและเยียวยานั้น จะแบ่งออกนะครับผม2ส่วน ส่วนที่ 1 คือคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ส่วนที่ 2 คือคนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในการช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผมได้ทำคลิปลงไปแล้วนะครับว่าจะได้รับเงินเยียวยา 2,000 บาทวันไหน และเงินช่วยเหลือพิเศษอีก รวมๆแล้วนะครับ ได้รับสูงสุดถึง 5,000 บาทวันไหน อย่างไรแล้วนะครับ เข้าไปหารายละเอียดนี้ในช่องได้เลยนะครับผมคือช่อง IT มีสาระ และสำหรับรายละเอียดในคลิปนี้นะครับผมจะเป็นกลุ่ม ผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ กลุ่มผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะประกอบไปด้วย กลุ่มผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาผ่านโครงการเราชนะ ที่ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังรับเงิน และกลุ่มผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาผ่านโครงการม33เรารักกันที่ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังรับเงิน เข้าใจนะครับผมคงจะไม่งงนะครับ กลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เงินจะเข้าบัตรนะครับ กลุ่มผู้ที่ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังรับเงิน เงินจะเข้าสู่แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ การรับเงินเยียวยาไม่ต้องลงทะเบียนใหม่อะไรใด ๆ ทั้งสิ้น ท่านเคยรับเงินเยียวยาผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ท่านก็จะได้รับเงินงวดนี้เหมือนเดิมนะครับผม โอเคนะครับ ในการรับเงินเข้าใจกันแล้วนะครับว่ารับเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ในส่วนของการรับเงินเยียวยา ก็จะมีอยู่ 2 ส่วนนะครับ ส่วนที่ 1 คือ ส่วนที่รับเงินผ่านโครงการเราชนะ ซึ่งท่านที่เคยรับเงินผ่านโครงการเราชนะ เมื่อโควิดรอบ 2 รับเงินกันประมาณเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เงินจะถูกโอนเข้าสู่แอปพลิเคชันเป๋าตังจำนวน สัปดาห์ละ 1,000 บาท เป็นระยะเวลา 2 สัปดาห์นะครับ 2 สัปดาห์นี้จะได้วันไหน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผม และสำหรับผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังสำหรับผู้ที่ อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 หรือม33เรารักกันก็จะได้รับเงินเยียวยาสัปดาห์ละ 1,000 บาท รวมเป็น 2,000 บาทเหมือนกันนะครับ จะได้รับเงินวันไหน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ และในส่วนของ ผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาแล้วยังมีสิทธิ์ รับเงินหรือเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 3 รับอีกคนละ 3,000 บาทนะครับ ในส่วนของคนละครึ่งเฟส 3 จะได้รับเงินวันไหน รายละเอียดการรับเงินจะเป็นอย่างไรนะครับ และคนที่ยังไม่มีคนละครึ่ง จะทำอย่างไร เดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปนี้ให้กระจ่างไปเลยนะครับ อย่างไรแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องกดรูปกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและข้อมูลข่าวสารที่ดี และมีประโยชน์นะครับ โครงการเราชนะ กลุ่มโครงการเราชนะนี้เป็นกลุ่มที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผม กลุ่มโครงการเราชนะที่รับเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง เงินก็จะถูกโอนเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังเหมือนเดิม ให้ท่านไปใช้จ่ายตามร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ และร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเหมือนเดิม ครั้งก่อนท่านใช้ยังไงก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ เงินจะถูกโอนสำหรับกลุ่มผู้ อยู่ในโครงการเราชนะกลุ่มใช้สมาร์ทโฟน ครั้งแรกวันที่ 21 พฤษภาคมปี 64 เห็นไหมครับผม ครั้งแรกนะครับ 21 พฤษภาคม ปี 64 นะครับ และครั้งที่ 2 จะถูกโอนในวันที่ 28 พฤษภาคม 64 เงินทั้ง 2 วันนี้จะได้รับวันละ 1,000 บาท รวมเป็น 2,000 บาทสำหรับกลุ่มผู้ อยู่ในกลุ่มโครงการเราชนะ กลุ่มผู้ใช้สมาร์ทโฟน รับเงินและใช้จ่ายเงินผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ รวมแล้ว 2,000 บาท เงินนี้สามารถใช้ได้ไม่เกินเดือนมิถุนายนปี 64 นี้นะครับ เข้าใจไหมครับผม ถ้าไม่เข้าใจพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาสอบถามด้านล่างได้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นกลุ่ม ผู้ที่อยู่ในโครงการม33เรารักกันวันจ่ายเงินเยียวยา กลุ่มผู้อยู่ในโครงการม33เรารักกัน วันแรกนะครับผมวันแรกหรือครั้งแรก จะเป็นวันที่ 20 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2564 และครั้งที่ 2 จะเป็นวันที่ 27 พฤษภาคม ปี 64 วันละ 1,000 บาท รวมแล้วที่ท่านได้รับจำนวน 2,000 บาท เช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็น โครงการที่ได้รับเงินผ่านกลุ่มใช้สมาร์ทโฟนโครงการเราชนะ และกลุ่ม ผู้ที่รับเงินเยียวยาผ่านม33เรารักกัน จะได้รับเงิน ตามที่ผมได้แจ้งไว้นะครับผมและใช้เงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเหมือนกันนะครับ และสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการเราชนะ และรับสิทธิ์ผ่านโครงการม33เรารักกันรับเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง มีสิทธิ์ได้รับเงินผ่านโครงการคนละครึ่งเฟส 3 อีกจำนวนคนละ 3,000 บาทนะครับ โดยกลุ่มเป้าหมายจำนวน 31 ล้านคนแบ่งเป็นผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟส 1 และเฟส 2 แล้วจำนวน 15 ล้านคนซึ่งกลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียน จะได้รับเงินทันที 3,000 บาทโดยอัตโนมัติ และสามารถใช้สิทธิ์ ได้เหมือนเดิมทุกประการนะครับ สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งมาก่อนไม่ว่าจะเป็นเฟส 1 เฟส 2 หรือเคยลงทะเบียนแล้วแต่ไม่ผ่านเกณฑ์ หรือ เรียกได้ว่าลงทะเบียนไม่ทันไม่ได้รับข้อความ OTP ยืนยันอะไรแบบนี้นะครับ ทางภาครัฐจะเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มอีกจำนวน 16 ล้านคนซึ่งช่วงเวลาที่จะเปิดให้ลงทะเบียน มีความชัดเจนเมื่อไหร่ผมจะรีบนำข้อมูลวันเวลาเปิดลงทะเบียนมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ส่วนรูปแบบการใช้งานหรือใช้จ่ายเงินนะครับผมก็จะเป็นแบบโคเพ โดยรัฐบาลจะโอนเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังให้วันละ150 บาททุกวัน จนครบ 3,000 บาท โดยในส่วนของข้อมูลรายละเอียดการโอนเงินและการจ่ายเงินและการใช้เงินนั้น ทางภาครัฐร่วมจ่าย 50% ไม่เกิน150 บาทต่อคนต่อวันหรือไม่เกินฟังดีๆนะครับตรงนี้จะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับผม ไม่เกิน 1,500 บาทต่อคนนะครับผม 1,500 บาทต่อคนนะครับระยะเวลาเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน 64 ได้รับ 1,500 บาทนั่นหมายความว่าอย่างไรครับ หมายความว่า 1,500 บาทนี้ในช่วงระยะเวลา 3 เดือนนี้ ถ้าท่านใช้เงิน จนครบ 1,500 บาทตามที่ทางภาครัฐให้มาแล้ว สมมติเขากำหนดไว้ 3 เดือนนะครับไม่ได้สมมุตินะครับผมกรกฎาคมถึงกันยายนเนี้ยเขากำหนดไว้ 3 เดือนแรกก่อนนะให้ 1,500 ถ้าท่านใช้หมดภายในเดือนแรกนะครับผม อีก 1,500 ที่เหลือ ท่านก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับจะไป ใช้ได้นะครับอีกทีคือเดือนตุลาคมถึงธันวาคม 64 งงไหมครับผมจะแบ่งออกเป็น2ช่วงเวลาช่วงเวลาที่1คือกรกฎาคมถึงกันยายนรัฐให้ 1,500 บาทร่วมจ่าย 50% ไม่เกิน150 บาทต่อคนต่อวัน ถ้าช่วงระยะเวลาแรกท่านใช้จ่ายหมดก่อนท่านก็ต้องหยุดไว้ก่อนนะครับผม จะไปใช้จ่ายได้ต่อในช่วงระยะเวลาที่2คือเดือนตุลาคมถึงธันวาคม 64 ได้รับอีก 1,500 บาทรวมเป็น เงินที่ท่านจะได้รับผ่านโครงการคนละครึ่งเฟส 3จำนวน 3,000 บาทนะครับแต่อย่าลืมนะครับผมภาครัฐร่วมจ่าย 50% ไม่เกิน150 บาทต่อคนและต่อวันนะครับท่านก็จะต้องเติมเงินเข้าไปเพื่อใช้จ่ายเองด้วยนะครับผมอย่างเช่นรัฐให้วันละ150ท่านเติมเองอีกวันละ150รวมเป็นวันนั้นท่านจะต้องชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง 300 บาทนะครับเป็นเงินท่าน150เป็นเงินรัฐ150นะครับแต่ที่สำคัญจะต้องเป็นไปตามข้อกำหนดและกฎเกณฑ์แบ่งออกเป็น2ช่วง กรกฎาคมถึงกันยายนรับ 1,500 ถ้าหมดก่อน ก็จะต้องรอไปใช้ในช่วงที่2คือธันวาคม ตุลาคมถึงธันวาคมรับอีก 1,500 นะครับ คงจะไม่งงใช่ไหมครับผม ถ้าท่านงงหรือมีข้อสงสัย พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาสอบถามด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นวันจ่ายเงินเยียวยาเราชนะ และม33เรารักกันรับคนละ 2,000 บาทรวมถึงวันจ่ายเงินคนละครึ่งเฟส3รับคนละ 3,000 บาทนะครับ ส่วนผู้ที่ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส3ไม่ใช่นะครับคนที่ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส1และเฟส2แล้วก็ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่รับอัตโนมัติเลยนะครับผมและในส่วนผู้ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งหรือลงแล้วไม่ผ่านหรือลงแล้วไม่ได้รับ OTP หรือลงไม่ทันอะไรก็แล้วแต่ ทางภาครัฐจะเปิดให้ลงทะเบียนใหม่อีกประมาณ16ล้านสิทธิ์นะครับผมวันเวลายังไม่ได้กำหนดถ้าลงรายละเอียดวันเวลาเมื่อไหร่ผมจะรีบนำมาเสนอนะครับแต่ก็จะต้องทำตามข้อกำหนดและกฎเกณฑ์ตามที่ผมได้แจ้งท่านไปเมื่อสักครู่นี้ด้วย นี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับถ้าท่านใดที่ ฟังแล้วยังไม่เข้าใจสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ทีละ1หัวข้อนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่างไรแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิป และข้อมูลข่าวสารที่ดีและมีประโยชน์สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีครับ